วช ร่วมสนับสนุนสิ่งประดิษฐ์และงานวิจัยของคนไทยครับ
และที่เห็นอยู่นี้คือหนังสือแบบเรียนที่สร้างขึ้นจากโปรแกรม E-Expert Application Library ซึ่งเป็นโปรแกรมการสร้าง e-book แบบง่ายๆจากไฟล์ พี ดี เอฟ โดยเมื่อสร้าง e-book เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถ Export เก็บไว้ใน e-library หรือห้องสมุดอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งสามารถเปิดอ่านได้กับคอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต โน้ตบุ๊ก และโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน ทั้งหมดนี้เป็นโปรแกรมที่จะช่วยทำให้การทำ e-book ง่ายขึ้น ของคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยศรีปทุมวิทยาเขตชลบุรี ปัจจุบันมหาวิทยาลัยได้ใช้โปรแกรม E-Expert Application ในการสร้าง e-book เพื่อรองรับการเรียนการสอนในระบบ e-learning โดยนักศึกษาสามารถเข้าถึงเนื้อหาได้ง่าย ครบถ้วนตรงตามหลักสูตร ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ หรือเปิดอ่านผ่านแอปพลิเคชันบนระบบ Android ซึ่งจะช่วยลดระยะเวลาในการเดินทางมาเรียนของนักศึกษาและอาจารย์ผู้สอน
สำหรับสะดวกสบายในการใช้ก็คือนักเรียนไม่ต้องเดินทางมาเรียน อาจารย์ก็ไม่ต้องเสียเวลา อ่ามาสอนบางทีนักศึกษาแบบพวกกลุ่มที่เรียนเสาร์อาทิตย์อะค่ะ ก็คือเขาสามารถเรียนในวันจันทร์ถึงศุกร์ได้ โดยที่ไม่ต้องเดินทางมาเรียน ก็ลดเวลาในการ ในการเดินทางแล้วก็เรียนได้ทุกที่ เนื้อหาครบถ้วนตรงตามหลักสูตร เข้าถึงเนื้อหาโดยใช้เว็บเบราว์เซอร์ของค่ายไหนก็ได้ ใส่ออฟไลน์ก็คือเราจะไปอ่านที่ไหนก็ได้ โดยไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตสมาร์ทโฟนก็ได้ค่ะ
พอเป็นแอปพลิเคชันเราสามารถโหลดโหลดเขาบอกว่าโหลดลงเครื่องแท็บเล็ตหรือว่าโทรศัพท์ของเราได้ แล้วก็ถ้าไม่มีเน็ตเราก็สามารถเปิดอ่านได้ก็สะดวกสบายไม่ต้องพกหนังสือเยอะๆแบบนี้ครับ ส่วนใหญ่ตอนนี้ทุกคนก็ใช้สมาร์ทโฟนกันหมดแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องแบบนี้ครับเวลาเราบางทีผมใช้โปรแกรมนี้ใช่ไหมครับ ต้องพิมพ์ในโปรแกรมอย่างเงี้ยเราก็สามารถ search search จาก e-book ได้เลย ก็เปิดเปิดแท็บเล็ตเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็แล้วเราก็สามารถพิมพ์โค้ดหรือพิมพ์อะไรพวกนี้ไปได้ที่เราไม่รู้ แต่ถ้าเป็นหนังสือเราก็ต้องมานั่งหานั่งอ่านว่าเล่มไหนเล่มไหนอย่างเงี้ยครับ
เรียกว่าเทรนด์ในการอ่านหนังสือแบบเรียนหรือแมกกาซีนในรูปแบบ e-book นับวันก็จะยิ่งเพิ่มความนิยมมากขึ้น ดังนั้นนักสร้างโปรแกรมในการทำ e-book จึงต้องพัฒนาโปรแกรมให้สามารถอ่านได้บน e-reader ให้ครอบคลุมการใช้งาน และตรงความต้องการของผู้อ่านในยุคดิจิตอลด้วยนั่นเอง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ โทร ศูนย์ สอง ห้า หก หนึ่ง สอง สี่ สี่ ห้า ต่อ ห้าสามศูนย์